เอาละครับมาต่อกันเลยนะผมกับยามหลอนโรงพยาบาลเฮียนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์ต่อไปกันครับว่าเราจะไปเจอกับอะไรนะฮะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย คุณ ครับ
Hey. Hey.
นี่ มาไงวะเนี่ย ไม่กล้าไปใกล้โอ้โห คือเกมที่เราสามารถที่แบบตายได้ทุกเมื่อเนี่ย ผมจะรักษาชีวิตไว้นะ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปดูกล้องก่อนแล้วกันนะ มาดูว่า <laughs> เขาจะไปไหน ผมว่ามันต้องมาปั่นป่วนโรงพยาบาลแน่ ยังอยู่ที่เดิมนะ เดี๋ยว มีแต่มอนแปลกๆกันเลยเกมนี้ และไม่ซ้ำกันด้วยนะ นี่
Hey.
นี่ก็ไล่ไม่ไปด้วยฮะ อย่าบอกนะไม่ได้มีแค่2ตัว อาจจะมีอีกครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย ขยับแล้ว ขยับแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วขยับมานี่ เฮ้ยนี่ขยับ อย่าบอกนะมันจะมาเจอกันอะ ก็คือผมต้องทำอะไร เดี๋ยว ใครเนี่ย
Hey. Hey. Hey.
เอ้า
Hey.
เฮ้ ข้างบนไปถึงไหนแล้วเนี่ยข้างบนขยับมาแล้วเนี่ย แต่ตัวสล็อตมันขยับมาเรื่อยๆแล้วฮะ เฮ้ยรถไฟก็มานี่แล้ว เฮ้ยขึ้นลิฟต์เหรอ ผมว่ามันจะมาที่ลิฟต์กันแน่เลยว่ะเฮ้ยไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนวะน่ะ What
Hey.
เวรละเหมือนเราจะโดนลุมปะ เหมือนเราจะโดนมอนลุมตืบ อุ้ย อะไร โอ้แม่งมันเข้ามาแล้วสะดุ้งเลยเมื่อกี้ แม่ง บอกเลยว่าถ้าผมออกไปตอนนี้เราอาจจะ ตุยไป เฮ้ยมันอาจจะมีคนช่วยเราได้อะ
Hey.
ทำอะไร ปล่อย เอ้า
Hey.
คืออะไร มันจะมาเต้นอะไรแปลกๆงี้ กินก็ <laughs> นั่งไม่ได้ด้วย ยังเต้นให้ดูอีก เอ้า
Hey. Hey.
เดี๋ยว อะไร มาเต้นอะไรเนี่ยอ๋อ มาเต้นเฉย ใครจะเต้นก็เต้น ฮะ <laughs> เอ้า เต้นจนตัวระเบิดไปแล้วครับ อย่าบอกนะว่า ไม่ลงไปหรอกโหให้ลง โอ้ย โอ้โห มาชั้น-2ฮะ
Hey.
อะไรอะ
Hey.
ทำไมมันหลบอย่างนี้ล่ะ
Hey.
ขวานนี่มันขวานยักษ์
Hey.
เป็นไร
Hey. Hey.
อุ้ย อะไร อุ้ย เดี๋ยว เรียบร้อยเพื่อน ไม่ให้ไปด้วยแสดงว่ามันให้เข้านี้แหละฮะ โอ้ย ไม่
Hey.
อ๋อมันโดนตัวอะไรไม่รู้มันกินแล้ว
Hey.
โอเครู้เรื่อง รู้เรื่องขอโทษครับพี่ ขอโทษครับขอโทษโอ้โหฮิวแมงกะซอแมงตัวเบลเลอร์เลย อะไรวะน่ะ ไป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  แมงตัวเบลเลอร์ ผมต้องทำอะไรวะเนี่ย
Hey. Hey.
ผมต้องกลับปะ เอ้ย รอดเฉยโอ้โห นักออกแบบเกมของขึ้นและทำร้ายมาสคอตสยองฝันที่ทุกคนชื่นชอบเฮ้ยเดี๋ยวได้รูปนี้มันเหมือน ที่เราติดกำแพงเลยเรียบร้อยอะ ผ่านฮะ ผ่านแบบงงๆเหมือนกัน รอดได้ไงวะเนี่ยนี่คืออะไรอะ เดี๋ยวทะเลาะกันอีกแล้ว รีบไปรีบห้ามรีบห้าม
Hey.
เงียบๆครับเงียบๆครับอย่ารบกวนคนอื่นนะฮะโอเค มาครับเรามาดูว่าเขาจะเอาอะไรมาส่งนะฮะวันนี้นะครับ ถึงแล้ว เอาล่ะ เอาเป็นคนผู้บาดเจ็บนะผู้ป่วย นะฮะ เอ๊ะแต่ตอนนี้คุ้นๆป่ะเหมือนเราผ่านไปแล้วป่ะ เนี่ยก็พามาที่ห้องผู้ป่วยนะฮะ ชั้น1กับ-2นะ เรียบร้อยฮะ ดังทุกคัน ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เลย หยุดครับหยุดครับ เอา ไม่เงียบด้วย เอา เงียบแล้ว ตื้อตื้อมา ใครมาเคาะอีกอะ เหมือนว่าเราเล่นไปแล้วป่ะตอนเนี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าเราต้องเปิดไหม โอ้ไม่เปิดไปก็เคาะอยู่เนี่ย อีกแล้วเสียงนี้ เอาแล้วไง ซาทุกกล้องละทีนี้ อะไร ทำไมอ่ะ อ๋อตอนนี้ ที่รถมาชน แล้วคนนี้เลยที่เพิ่งแบบว่าพามานอนเนี่ย แล้วรถก็ไหม้ จากนั้นเขาเดินไปไหนฮะ เขาเดินหายไป แล้วก็มีเสียง อยู่ข้างหู อ๋อเดี๋ยวนะ ตอนนั้นที่ผมตายไอ้ฉากนี้ ที่รถไฟไหม้บ้านแล้วโดนแล้วผมก็วิ่งไปเนี่ย น่าจะใช่ป่ะ น่าจะใช่ครับ เนี่ย ต้องวิ่งหลบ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  เรียบร้อยครับ หลบมาได้แล้ว อ๋อผมจำได้ตอนนั้นเราโดนนี่เผานะฮะ เฮ้ยเอ้าไม่มีแล้วศพหายไปแล้วฮะ เฮ้ย ไหม้อีกแล้ว ศพไหม้ -2 ทำไมเราเดินไปเดินมาเมื่อกี้เหมือนผมว่าเดินย้อน
Hey.
ครับ
Hey.
อีกแล้วอีกแล้วเหมือนไม่ให้เราเข้า เหมือนมีพลังงานบางอย่างมันดันเราออกมา เฮ้ยศพไปไหน ศพหายไปแล้ว เฮ้ย เขามานี่ มาทำอะไร อย่าบอกนะวิญญาณทวงแค้นน่ะใช่ไหมเนี่ย ผมว่าใช่แน่เลยวะ วิญญาณทวงแค้นใช่ไหม แล้วก็ ไปด่วนเลย ห้องนี้ คุณ นี่ เอ้า ไม่ใช่ ไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำ เอ้า แล้วผ่าน นี่เราเป็นไรวะเนี่ย เราหลอนไปเองเหรอ ยามทุบผู้ป่วยดับคาที่ เรามาแล้วครับผมว่าเหตุการณ์มันก็น่าจะวนๆแล้วนะที่แบบว่าเราแบบไม่ผ่านนะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เหรอคุ้นๆนะเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนปะ เอ้า ไม่มี ไม่มี เอ้าเดี๋ยว เราข้ามมิติมาไหนวะเนี่ย ปล่อย มันออกไปอยู่นี้เดี๋ยวนะเราย้อนกลับมาตอนแรกเลยฮะ ตอนแรกที่เรามาที่เนี่ย อะไรวะเนี่ยเลื่อย เฮ้ยผมมีอาวุธแล้วทีนี้ ทุกคนโอเคนะ ผมเจออาวุธแล้ว กลับก็ไม่ได้แล้วถือเลื่อยไปทำไมอ่ะ อุ้ย ขอโทษ เดี๋ยว ภารกิจเราคือต้องฆ่าเลย มันคือความฝัน โอ้โหดูร้อง ขอโทษ โอ้โห กระทบไหล่ ขอกระทบไหล่นะ กระทบไหล่กระทบไหล่ฮะ ไม่มีอะไร ขอกระทบไหล่นะขอกระทบไหล่ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการกระทบไหล่ โอ้โห เรากระทบไหล่ทุกคนเสร็จหมดแล้วฮะ ต้องหาลุงแก เพื่ออะไรวะเนี่ย ประตูเปิดแล้วฮะ ไป ข้างใน เฮ้ย อะไร เดี๋ยว นี่เราบูชาตัวนี้เหรอ เอ้า มาดูครับวันนี้จะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า ผีน้ำอันนี้ก็เกือบชนะเมื่อครั้งที่แล้ว มาแล้วนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ บอส ออกไปดู นี่นะฮะ ไฟบอสของจริงแล้วนี้ ต้องใจเย็นนะ ต้องใจเย็นนะ แล้วค่อยจี้กันไป นี่ไง รู้มุมแล้ว รู้มุมเล่น วิ โดน เจ็บแล้ว เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากตอนนี้ อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มากอย่าไปใกล้มาก โอเคปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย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  นิดหน่อยไม่เป็นไร เราจะไม่ตายแน่ เนี่ยเบิร์นไป สวยดิ เรียบร้อยป่ะทางเงี้ย ไปไหนอะ คุณจะไปไหนอะ ไปไหนวะเนี่ย อุ้ย ยกนิ้วให้ด้วย แล้วเราก็สามารถช่วยคนได้ครับโอ้โห เรียกได้ว่ากว่าจะได้มานะครับ โอ้โห ฝนตกจนน้ำท่วมโรงพยาบาลโอ้โห มา ต่อไปจะอะไร มาอยู่ห้องดับจิต ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมันมาแน่ ตอนนี้แหละที่เราจะตาย เฮ้ยโอ้โหก็ไม่รอดอยู่ดี เฮ้ยเอ้า รอด ได้ไงวะ รอดเฉย เอ้า นี่คือผมต้องไปยังไงต่อวะเนี่ย เฮ้ย หมอ ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสอง เฮ้ยเอ้า ชนะ สรุปหมอโดนแทนเรา <laughs> งงเลย ยามช่วยชีวิตแพทย์ไม่ทันการ ประตูเปิดแล้ว ได้เวลาเข้าไปแล้วนะ เอาละฮะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรกันที่อยู่ภายหลังประตูนี้ ไปเลย อะไรอะ อะไรวะเนี่ย อะไรเต็มไปหมด เอ้า เดี๋ยวแล้วเราบังคับ ไปไหนอะ ไปแล้วฮะตอนนี้ เดินไปแล้วฮะ ซึ่งไปไหนก็ไม่รู้ฮะตอนนี้เรา ศูนย์ หนีตัวนั้นด้วย มันไล่ฆ่าแน่ จุก มาดูก่อนไปทางไหน ถ้ามันเดินตรงมาแล้วก็ รอดไปเนี่ย ไม่เข้าเว้ย คือเราวิ่งไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ เราเดินได้อย่างเดียวเราวิ่งไม่ได้ ยังไงทันวะน่าจะได้อยู่ ทันอยู่ฮะทันอยู่ เอ้าเราก็โดนฆ่าดิ เอาแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนอื่น อ๋อมันจะ save ตรงที่เราตายอ๋อ เฮ้ยก็ดีดิ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วเนี่ย ไปแล้วครับ ชั้นหนึ่ง โอ้โห เนี่ยมีแต่ซอมบี้ทีนี้ แค่หลบอย่างเดียวใช่ไหมมันไม่วิ่งตาม อุ้ยเกือบ โอ้โหแล้วดู ทางอยู่นู่น น่าจะพอไปได้อยู่มั้ง เดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำตัวให้เนียน ทำตัวให้เนียนเข้าไว้ อย่าโดน อย่าโดนแล้วกัน สวยดิ โอ้ แต่ก็ถือว่า จะถึงแล้ว ปึ๊บ สวย มันวิ่งไม่ได้เราก็กดวิ่งอยู่แล้ว อ่ะ หลบกันแล้วกันหลบสักหน่อย พอไม่มีใครมาเราก็ไปแล้วนะ ไปละ ฮึบ โอ้โหแม่งมีนี่ด้วย คือเราลงไปตรงนู้นเนี่ย นู่นน่ะไปชั้น2เอ้ยขึ้นไปชั้น3ผมมองละผมรู้ละว่าจะไปทางไหนนะฮะตอนนี้กำลังเดินไปอยู่นะครับ เอาละ แล้วมันจะโดนไฟปะเนี่ย จะไม่โดนปะตรงเนี้ย ไม่น่าโดนปะ เอ้า โดนเหรอ ทันโอเค รอด แล้วมั้งอันเนี้ย โอ้ยตัวนั้นมันพ่นไฟเข้ามา ตรงนี้แหละฮะ มาเข้ามานี่ เราขึ้นข้างบน ชั้น3แล้วไป3แล้ว3แล้วสวย ขึ้นไปเลย3ประตูอยู่นู่น ไอตัวนี้มันจะวิ่งไล่เราหรอ นั่นไง ชัดเลย ปะ เอาหลบได้เหรอ หลบได้ก็ดีดิ เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหแต่เราใช้คนไปเยอะมากนะเมื่อกี้ ด่านสุดท้ายนี่ จะไหวหรือเปล่า แล้วมันคืออะไรกันแน่วะเนี่ยที่นี่ ความลับถูกเปิดเผยนะฮะ โอ้โห อยู่ไหนเนี่ย มันก็คือหลบได้อยู่นะเนี่ยมันไม่ได้ว่า หลบไม่ได้นะหลบได้อยู่ ออมแบงล่างเลยอ่ะ โอ้ยไกลเห็นไหมเห็นตัวไหม อีกสักประตูหนึ่งแล้วกัน น่าจะได้อยู่ อะไรประตูนี้ประตูนี้ เข้า ฟืบ สวย เจ้าคืออะไรกันแน่ อะไรวะเนี่ยเอาละครับถึงหน้าปากประตูแล้ว ฮึบ แล้วกิน2ดวง โอ้โห แล้วคือพอไหม มีตัวนี้อีก จะเดินไปไหนนะ โอ้ยแล้วมันเดินมาอย่างงี้อีก เอาเข้าไป ขึ้นโอเค save ได้อยู่อะ มาแล้วตอนนี้โอ้โหเดินแบบว่าชิลจัดเรา อยากให้วิ่งได้มากเลย แต่นะมันจะเดินเข้ามา ดูก่อนว่าผมดูว่ามันจะเลี้ยว ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างล่างเราก็ไปข้างบน โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาไหมตรงนี้ ไปละ ทึบ โอ้โหชั้นนี้ยังพอได้อยู่ แต่ว่าชั้นต่อไปเนี่ยสิ ชั้นนี้ล่ะยังไง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นนะต้องใจเย็น <laughs> ผมไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เลยนะ part นี้ อาจจะเงียบหน่อยนะ เพราะว่า เมมอยู่กำลังแบบสมาธิ ขึ้น ลง ขึ้น โอเค ขึ้น สวย แอบนิดนึง save เพื่อความมั่นใจ แล้วก็เดินเข้านี่ โอเค มาแล้ว นี่เราได้เลยปะเนี่ย แอบก่อนแล้วกัน เล่น safe เล่น safe ขึ้นข้างบนเหรอ เอ้า แม่ง แวะเข้าประตูนี่อีก ไปแล้ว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  โอ้โห ไอตัวนี้เร็วด้วย ไงวะเนี่ย โอ้โหตรงไฟเนี่ยแหละ อันตราย ไปได้อยู่ ยังได้อยู่ สวยเลย เยี่ยม ไปฮะ ต่อไปอย่าเข้าประตูนี้เราก็ขึ้นไปนู่น น่าจะจบ ปึ๊บ โหสุดท้ายละร่างกาย3อันนี้ล่ะ ไปไง ไปครับไปครับอย่ามาสนนะ อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย รอดเหรอโอ้โหดีแล้วผมไม่ตัดสินใจลอง <laughs> ไม่งั้นนี่คือแบบเรียบร้อยนะนี่ยิงแน่ ไปครับตอนนี้เราอยู่นี่ละ ต่อไปชั้น4นี่แหละ สุดท้ายนี่แหละเดือดแน่ เฮ้ยอ๋อหรือว่าจังหวะมันหัน เราก็เดินแทรกตัวไปได้ อาจจะได้ฮะแต่ว่าต้องเร็ว เนี่ยปุ๊บแล้วเราก็เดินแทรกไป เว้ยแล้วเอาอ๋อมันเคลียร์ให้เหรอ เอาเคลียร์ให้อย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ เอาชนะเลยเนี่ยโอ้โหขอบ ใช่ไหมเนี่ย แล้วคือพามนุษย์มาสังเวย และสุดท้ายที่นี่ก็กลายเป็นอะไร เอ้า What? โรงพยาบาลหายไปโรงแรมที่หายไปนานกลับปรากฏขึ้นอ๋อคือแบบ โรงพยาบาลแบบหายไปเลย แล้วก็โรงแรมมาแบบขึ้นกลับมาแทน โอ้แบบว่าทวงที่นะ เรียบร้อยครับจบแล้วครับสำหรับเกมนี้ ยาวๆเลยไม่รู้ว่ากี่ part เนี่ย part ละ10กว่านาที โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้นะฮะถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยว DLC ก็เดี๋ยวลงมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับกับเกมอื่นนะฮะผม โอเคนี่ผม แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ตัวลาไปก่อนนะครับ goodbye ฮะ